เรามารู้จักกับไพ่ Keeper ของเยอรมันกัน ซึ่งไพ่นี้เกิดในราวปีคศ 1890 ในแคว้นบาวาเรียของประเทศเยอรมนี ไพ่นี้มีลักษณะเป็นพี่น้องกับไพ่เลอนมองของฝรั่งเศสนะครับ มี 36 ใบเช่นกัน ในความหมายของไพ่นั้นมีอย่างไรกันบ้างเรามาดูกันนะ ใบที่ 1 หมายถึงตัวเจ้าชะตาผู้ที่มาถามซึ่งเป็นชาย อาจจะถามถึงสามี อาจจะถามถึงผู้ร่วมงานหรือคนอื่นๆที่เป็นชายก็ได้ ไพ่นี้มีลักษณะเป็น neutral นะครับ เป็นกลางๆ ไม่บวกไม่ลบ ใบที่ 2 ก็เหมือนกับใบที่ 1 เป็นเจ้าชะตาที่มาถามซึ่งเป็นฝ่ายหญิง หรืออาจจะถามถึงภรรยาหรือผู้ร่วมงานหุ้นส่วนต่างๆ ซึ่งเป็นฝ่ายหญิง เราผ่านไป 2 ใบแรกนะครับ เป็น main female กับ main male ซึ่งมีลักษณะเป็น neutral กลางๆ ไม่บวกไม่ลบนะครับ ใบที่ 3 จะเป็นไพ่ที่มีลักษณะเชิงบวก เรียกว่า marriage ก็เป็นเรื่องของการแต่งงาน เป็นเรื่องของการมีพันธสัญญาร่วมกัน การมีความผูกพันอยู่ด้วยกัน มีการเชื่อมโยงเชื่อมต่อซึ่งกันและกัน มีการผูกพันอยู่ในลักษณะของความสัมพันธ์ต่างๆ ใบที่ 4 a meeting ก็เป็นความหมายในเชิงกลางๆนะครับ เป็นเรื่องของการเข้าหุ้น เข้าสมาคม พบปะสังสรรค์ การรวมกลุ่มกัน การเข้ามาได้พบเจอกัน ใบที่ 5 The Good Lord ก็มีความหมายถึงการช่วยเหลือ การสนับสนุน การให้ความรัก การอุปถัมภ์ซึ่งกันและกันนะครับ เป็นเรื่องของการได้รับการปกป้องคุ้มครอง หรือว่าการได้รับความรัก ไพ่ใบที่ 5 และใบที่ 6 นี้ก็มีความหมายในเชิงบวกเช่นกันนะครับ ใบที่ 6 The Good Lady ก็หมายถึงการได้รับความช่วยเหลือสนับสนุน การให้ความรักอุปถัมภ์ค้ำชู เช่นเดียวกับใบที่ 5 เมื่อตะกี้นะครับ แต่เป็นลักษณะที่จะเห็นว่าเป็น Good Lady เป็นฝ่ายหญิง ใบที่ 7 A present letter ก็คือการได้รับข้อมูลข่าวสาร สาระสำคัญ ได้รับจดหมาย ได้รับข่าว ได้รับอีเมล ได้รับข้อความทาง Instagram Messenger อะไรต่างๆนะครับ ในยุคนี้สื่อสังคมมิติก็คงเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะ ซึ่งก็จะเป็นในเชิงที่ดี เป็นข่าวที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นใบนี้ก็จะเป็นความหมายในเชิงบวก ใบที่ 8 false person ก็หมายถึงเป็นบุคคลที่ไม่ค่อยน่าคบหา ไม่น่าไว้วางใจ เป็นอันตราย เป็นคนโกหก เป็นความหมายในเชิงลบ ใบที่ 9 A change เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง การเคลื่อนไหว การขยับขับเคลื่อนไปข้างหน้า เป็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิต เป็นความหมายในเชิงกลางๆ ไม่บวกไม่ลบ ใบที่ 10 A journey ก็หมายถึงการเคลื่อนไหว การเดินทาง การท่องเที่ยว การขนส่งต่างๆ ซึ่งก็เป็นความหมายในเชิงกลางๆ ไม่บวกไม่ลบ ใบที่ 11 Lot of money ก็หมายถึงการได้รับ มีรายได้ โชคดีถูกลอตเตอรี่ การได้เงิน ได้สมบัติ ความหมายก็จะเป็นในเชิงบวก ใบที่ 12 A rich girl ก็หมายถึงเป็นลูกสาว เป็นน้องสาว เป็นพี่สาว เป็นคนสวย เป็นผู้หญิงที่อ่อนเยาว์ มีความสุข มีความสนุกสนานในชีวิต และก็เป็นคนรวยซะด้วย ก็เป็นความหมายในเชิงบวก ใบที่ 13 เมื่อมี rich girl แล้วก็ต้องมี rich man เช่นกันนะครับ ความหมายเป็นเชิงบวกเช่นกัน ใบที่ 14 sad news ก็เป็นความหมายในเชิงลบนะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องของการเสียใจเสียน้ำตา เป็นความอะไรที่ไม่สุขสมหวังไม่ได้ดังใจ เป็นความผิดหวังต่างๆ ใบที่ 15 success in love นะครับ ก็เป็นเรื่องของการประสบความสำเร็จในด้านความรัก ความสัมพันธ์ต่างๆ รวมทั้งเรื่องของการประสบความสำเร็จต่างๆด้วย ก็เป็นความหมายในเชิงบวก ใบที่ 16 His plots ก็เป็นเรื่องของการมี ความฝัน ความคิดในการวางแผน การสังเกตการณ์ การ ตั้งเป้าเอาไว้ที่จะก้าวไป เป็นความหมายกลางๆนะครับ ใบที่ 17 A gift ก็หมายถึงการได้รับของขวัญ การได้รับสิ่งที่ทำให้รู้สึกดีใจ เซอร์ไพรส์ เป็นโชคดีเล็กๆ แล้วก็เป็นการคาดหวังว่าจะได้อะไรที่ดีๆเข้ามา ก็เป็นความหมายในเชิงบวก ใบที่ 18 small child ก็หมายถึงความสงสัย การเริ่มต้น เป็นอะไรใหม่เล็กๆ เป็นการเกิดใหม่ เป็นความหมายในเชิงบวก ใบที่ 19 funeral ก็เห็นโลงศพมาอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เป็นความหมายในเชิงลบนะครับ ก็เป็นอะไรที่จบสิ้น จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง เป็นการตายจาก เป็นค่ำคืน เป็นความมืด เป็นอะไรที่ ไม่ค่อยจะสบอารมณ์เท่าไหร่ ใบที่ 20 House เป็นความหมายเชิงบวกนะครับ เป็นเรื่องของบ้าน ครอบครัว ชีวิตในครอบครัวหรือองค์กรต่างๆ การเป็นเจ้าของ การมีความสงบ ความปลอดภัย ความมั่นคง ใบที่ 21 The living room ก็หมายถึงจะเป็นอพาร์ตเมนต์ เป็นห้องที่เป็นห้องส่วนตัว เป็นครัว เป็นอะไรก็ได้ที่เป็นพื้นที่ส่วนตัวที่ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นความสุขสบายนะครับ เป็นความหมายในเชิงบวก ใบที่ 22 A military ก็หมายถึงเป็นบุคคลในเครื่องแบบ เป็นเรื่องของการมีกฎระเบียบ เป็นความถูกต้อง เป็นความหมายในเชิงค่อนข้างจะติดลบสักหน่อยนะครับ ใบที่ 23 The Court ก็หมายถึง เป็นสถานที่ซึ่ง ก็จะหมายถึงเป็นศาลสถิตยุติธรรม เป็นสถานที่ราชการ เป็นสถานที่ที่จะต้องตัดสินใจให้ถูกต้อง มีความหมาย ในเชิง กลางๆจนไปถึงลบ ใบที่ 24 Thievery ก็หมายถึงเรื่องของการที่จะต้องสูญเสีย การถูกขโมย หรือว่าถูกเอาสิ่งของบางอย่างไปนะครับ ก็เป็นความหมายในเชิงลบ ใบที่ 25 High Honors ก็หมายถึงเป็นเรื่องของการได้รับการยอมรับยกย่อง ได้รางวัล มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ ได้รับ การศึกษาที่ดี ได้เข้าเรียนสถานที่ดีๆ ได้รางวัล หรือว่าการที่จะได้เกษียณพักผ่อนให้สบาย ก็เป็นความหมายในเชิง บวก ใบที่ 28 expectation ก็หมายถึงเป็นสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้ เราปรารถนาต้องการ มีความอดทนที่จะรอ เป็นความหมายในเชิงกลางๆ ใบที่ 29 The prison ก็เป็นไงครับ คุก ความหมายก็ negative มากเลยเนาะ ความหมายเป็นเชิงลบนะฮะ ซึ่งอาจจะหมายถึงโรงพยาบาล เป็นตึกสูงๆ เป็นคุก เป็นสถานที่ที่อาจจะทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกเหงา บล็อกเราออกจากสังคมอื่นๆ ใบที่ 30 legal matters ก็หมายถึงเป็นการที่เราก็อาจจะต้องยอมรับการแนะนำ แล้วก็การที่อาจจะต้องพึ่งพากับความสมบูรณ์ทั้งหลาย พึ่งพากับคำแนะนำจากผู้รู้หรือว่าผู้เชี่ยวชาญที่ปรึกษาทนายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็มีความหมายในเชิงกลางๆ ไปที่ 31 short illness ก็หมายถึงเป็นเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ หรือว่าการที่จะต้องพักฟื้น การที่จะต้องพักผ่อน มีความอ่อนแอ หรือว่าจะต้องรักษาตัวนะฮะ เป็นความหมายในเชิงลบ ใบที่ 32 Grief and Sorrow ก็มีความหมายในเชิงลบนะครับ ก็เป็นเรื่องของปัญหาที่ยังแก้ไม่ได้ เป็นเรื่องของความล้มเหลว ที่จะต้องจัดการให้ได้ ใบที่ 33 นะครับ Musky Thoughts ก็หมายถึงความหมายในเชิงลบนะครับ มีความคิดที่อาจจะมืดมน สงสัย มีความกลัว มีความสับสนอยู่ แต่ว่าก็อยากที่จะเลือกที่จะมีความสุขต่อไป ไปที่ 34 Occupation ก็หมายถึงเป็นเรื่องของการงานอาชีพ การขยันขันแข็ง การลงมือทำนะฮะ เป็นความหมายในเชิงกลางๆ ไปที่ 35 A long road ก็หมายถึงเป็นการเดินทาง เป็นการวางแผน มีการอดทนที่จะต้องรอเวลา ก็เป็นความหมายในเชิงกลางๆ ใบที่ 36 Hope Big Water ก็หมายถึงเป็นเรื่องของความฝัน ความหวัง ความปรารถนา เป็นการ เปิดใจที่จะ ยอมรับบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในชีวิต เป็นความหมายในเชิงกลางๆไปถึงความหมายในเชิงบวก ลักษณะการวางไพ่ทั่วๆไปของไพ่ Keepers ก็จะเหมือนกับเรโนมองนะครับ คือจะสามารถวางได้ 3 ใบ 9 ใบอะไรก็ตามแต่นะครับ แต่จุดเด่นสำคัญก็คือ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นไพ่ทั่วไปเนี่ยทางฝั่งซ้าย ของเราเนี่ยด้านนี้นะครับก็จะเป็นอดีตและฝั่งนี้จะเป็นอนาคต แต่สำหรับ Keeper แล้วถ้าหน้ามองมาทางนี้แสดงว่าเป็นอนาคต ด้านหลังที่เขาหันมานี้จะเป็นอดีตนะครับ เพราะฉะนั้นอดีตอนาคตของไพ่ Keeper เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับตัวบุคคลว่าหันหน้าไปทางใด หันหน้าไปทางไหนนั่นคืออนาคต ข้างหลังจะเป็นอดีตนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเฉพาะของไพ่ Keeper ซึ่ง จะเล่าให้ฟังต่อไปในโอกาสต่อไปครับ วันนี้สวัสดี